แหมยิ้มกลุ้มกลิ่มเลยทีเดียวนะฮะที่ยิ้มกลุ้มกลิ่มแบบนี้มิใช่อะไรฮะก่อนที่จะมาอัดคลิป ผมก็ต้องทำการบ้านดูข้อมูลแล้วก็เปิดดูตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุดหลังจากที่แข่งไปเมื่อคืนนี้นะครับก็สถานการณ์ล่าสุดนะ เอาแถวครึ่งล่างแล้วกันแดนใต้ <laughs> แดนใต้นะฮะย้อนกลับไปวันอังคาร แมนยูจากสิบสาม ร่วงลงมา ทรีสิบสี่แหมชอบล้อกันทรีสิบสี่นะครับ พอมาเมื่อคืนนี้นะ แมนยูครับ เขาเตะเสร็จมีทีมที่อันดับต่ำกว่าชนะไงตั้งแต่วันอังคารแล้วก็เมื่อคืนนี้จาก ทรีสิบสี่ ลงไปอยู่ทรีสิบห้าถุยสัตว์ เอาง่ายๆจากสิบสามฮะลงไปอยู่อันดับที่สิบห้าของตารางในเวลาห่างกันแค่สองวันเพราะฉะนั้น วันนี้ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนักบุญซามตัน ทีมอันดับสุดท้ายของตาราง ทีมอันดับที่ยี่สิบนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางเลือกอื่นใดนอกจากเอาชนะผู้มาเยือนให้ได้เพียงสถานเดียววงเล็บเท่านั้น นะครับถึงจะ หลุดจากอันดับที่สิบห้าแต่ถามว่าถ้าชนะซามตัน แล้วมันจะขึ้นไปอยู่อันดับเท่าไหร่ก็เต็มที่ที่สุดนะฮะ ไม่มีสูงกว่านั้นเพราะว่าแต้มน้อยแต้มไม่พอเต็มที่ที่สุดถ้าจะยัดเยียดความปราชัยให้กับซามตันไม่ว่าจะกี่ประตูก็ตามจะขึ้นจะปีนจะไต่นะครับจะทะยานขึ้นไปสูงสุดแค่ อันดับสิบสอง <laughs> โอ้นะและช่วงหลังอ่ะ ในพรีเมียร์ลีกเจ็ดนัดหลัง นะครับ เจ็ดเกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีก แมนยูชนะแค่นัดเดียวเท่านั้น ชนะแค่หนึ่งเกมเท่านั้น แล้วแพ้ไปถึงห้าเกมด้วยกัน สองเกมล่าสุดนะครับที่พลพรรคปีศาจแดงลงเล่นเนี่ยโอเคอาจจะบุกไปเขี่ยอาร์เซนอลตกรอบ เอฟ เอ คัพอาจจะบุกไปยันเสมอนะฮะพวกพรี่ๆเอาชีวิตรอดออกมาจากแอนฟิลด์ได้อย่างภาคภูมิมันดูเหมือนเฮ้ย มันเป็นผลงานที่ดีนี่หว่ามันทำให้ แฟนบอลเนี่ยเกิดความกระชุ่มกระชวยเกิดความคึกคะนองเกิดแบบเออเฮ้ยมีความรู้สึกที่ดีๆบ้างแต่ผลงานโดยรวมเนี่ยในระยะหลัง มันก็ยังแย่อยู่เมื่อกี้ผมพูดว่า เจ็ดเกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกพอรอแพ้ไปห้าชนะหนึ่งนะชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองและ เท่านั้นไม่พอ เกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ด คาบ้านมาแล้ว เฮ้ยพูดแล้วถอนใจ คาบ้านมา สามนัดติดต่อกัน ตั้งแต่ ยุค เซเว่นตี้ นะตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า คิดเอา แพ้สามเกมติดต่อกันเอาง่ายๆนับตั้งแต่ผมอุทิศวิญญาณให้ปีศาจแดงเนี่ย ยังไม่เคยเห็นแมนยูแพ้คาบ้าน สามเกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกในลีกสูงสุด แล้วมันก็เกิดขึ้นแล้วและวันนี้นะครับแมนยูจะเล่นที่ บ้านของตัวเองเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับแซมตันบางคนบอกโอ้โหนี่ เจอทีมอันดับสุดท้ายของตารางเจอทีมบ๊วย แล้วก็เจอซาแฮมตันซึ่งโอ้ยจำได้ไหมตอนยุคของ โอเล่กุนนาโซชาเคยเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วยิงซาแฮมตันแบบไม่คิดชีวิตเลยนะเหมือนเอาเลื่อยไฟฟ้ายัดเข้าไปทางรูดากของ พวกนักบุญ แล้วก็เอาไดนาไมต์ใส่ไปอีกสิบแปดดอกไอสัตว์แล้วจุดชนวนระเบิดตุ้มไส้แตกเละเทะ เก้าประตูต่อศูนย์ นะครับเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เคยถล่มซาแฮมตันเก้าประตูต่อศูนย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเจอซาแฮมตันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไม่มีปัญหาแน่ๆขอบอกครับว่า ท่านคิดผิด <laughs> คิดผิดยังไง ผมไปดูสถิติ การเจอซาแฮมตันเนี่ยโอเคนัดแรกของฤดูกาล เจอกันที่เซนต์แมรี่สเตเดียมแมนยูเอาชนะได้สามประตูต่อศูนย์ ผลงานโดยรวมผลงานช่วงหลังเนี่ย แมนยูแบบกินขาดกินดิบไม่แพ้มาเนี่ยโอ้โหสิบห้านัดติดต่อกัน นะครับ ไม่แพ้ซาแฮมตันเนี่ยมายืนยาวนานมาก แต่มันเป็นเรื่องแปลกนะครับเป็นเรื่องที่น่าแปลกคือเกมในบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวลาเจอซาแฮมตันมักจะไม่ค่อยดีเว้ย จริงๆ เอาง่ายๆนะฮะ สองนัดล่าสุดที่ พวกนักบุญเขายกพลมาเยือนอ่ะ สองนัดล่าสุดที่แมนยูเล่นกับซาแฮมตันที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เสมอนะครับ สองฤดูกาลก่อนก่อนที่ซาแฮมตันจะตกชั้นน่ะ จุนๆนะ กาเซมิโร่โดนไล่ออก เลยทำได้แค่เสมอศูนย์ศูนย์ถอยกลับไปอีกฤดูกาลหนึ่ง เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งคิดเอา นะครับ คือหลังจากชนะ เก้าศูนย์ มาแล้วเนี่ยซาแฮมตันไม่แพ้แมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเลยเอางี้แล้วกัน แล้วสิบเกมล่าสุดที่แมนยูเจอกับซาแฮมตันที่บ้านตัวเองเนี่ย ชนะ ได้แค่สามครั้ง นะฮะชนะซาแฮมตันได้แค่สามครั้งแล้วคาบ้านไปสองคิดเอา โอ้ย นี่มันอะไรกัน นะครับนี่คือสถิติที่ คนส่วนใหญ่อาจจะนึกไม่ถึงหรืออาจจะหลงลืมเอาง่ายๆผมก็นึกไม่ถึงผมก็หลงลืมนะครับว่าเอ้ยลืมไปเลย แมนยูเล่นกับเซาแธมป์ตันเวลาเล่นในบ้านมักจะไม่ค่อยดีมักจะไปดีนอกบ้านซะมากกว่าเพราะฉะนั้น ใครที่คิดว่าเกมเนี้ยมันหวานเจี๊ยบมันขนมกรุบมันกินนิ่มกินดิบ ไม่ต้องเคี้ยวนะฮะรสหวานรับประทานง่ายละลายในปาก ขอบอกให้เลยนะฮะว่า ใจเย็นๆนะฮะอย่าผลีผลามอย่าวู่วาม สภาพทีมตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้ไม่มีแน่ๆหนึ่งคนก็คือ พี่โลเดียโก้ดาโลโดนใบแดงในเกมล่าสุดนะครับในศึก เอฟ เอ คัพกับอาร์เซนอลเกมนี้อดลงเล่นโดยปริยายถามว่าอ้าวแล้ว รูเบนอโมริมจะจัดทีมแบบไหนนะครับมันมีอยู่สองมันมีอยู่สองทางเลือก ทางเลือกแรกง่ายๆเลยก็ตามตำแหน่งดาโลช่วงหลังนะครับตำแหน่งคือวิงแบ็กด้านซ้ายทางขวาเป็นมัสราวีเพราะฉะนั้นถ้าตามตำแหน่งก็ใช้ไตเร็ว มาลาเซียซึ่งนัดที่แล้วก็โอเคเล่นไม่ได้มีอะไรให้น่าตำหนิก็สามารถแทนได้เลยก็ตามตำแหน่งไปนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือนะครับเอามัสราวีเนี่ย จากการเป็นวิงแบ็กขวาไปเล่นเป็นวิงแบ็กซ้ายนะครับแล้วก็วิงแบ็กขวาก็อาจจะใช้อามัดดิยาโลลงมาแทนนะเอาอามัดดิยาโลเนี่ยมาเล่นเป็นวิงแบ็กบ้างแล้วตัวบนนะครับตัวรุกนอกจากบรูโน่แฟร์นันใครแทนอามัดดิยาโลถามว่าใครแทนอามัดดิยาโลก็อาจจะเป็น อาเลฮันโดกานาโชซึ่งตอนนี้กำลังมีข่าวกับนาโปลีแต่ผมบอกเด็กผีทุกหมู่เหล่านะว่าสบายใจได้ ข่าวแม่งไม่ข่าวแม่งไม่ได้มีความน่าเชื่อถืออะไรมากมายนะครับ คาดว่ารูเบนอโมริมจะมีการ rotation นะครับเพราะว่าใช้ตัว เดิมๆเนี่ยนะครับจากเกมแดงเดือดแล้วก็เกมที่บุกไปหักกระบอกปืนโตเนี่ย ใช้ชุดเดียวกันเนี่ยเปลี่ยนตัวแค่ สองสาม คนเนี่ย สองนัดแล้วเพราะฉะนั้นเกมนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ผู้รักษาประตูถามว่าบายินดี ควรจะได้เฝ้าเสาต่อเนื่องไหมถามผมนะ ถ้าผมตอบ ผมก็ตอบว่าควรก็ในเมื่อมัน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 เล่นดีนัดที่แล้วก็จัดตัวตามผลงานเลยเฮียมันฟอร์มดีอยู่ก็ให้มันมั่นใจให้มันต่อเนื่องไปเลยแต่ผมยังเชื่อว่าเขาจะกลับมาใช้ องเดรโอนาน่า เซนเตอร์แบ็กสามคนนะครับตอนนี้มันมันลงตัวแล้ว แม็กควายนะฮะแฮร์รี่ fucking แม็กควาย the king นะยืนเป็นตัวกลางตัวฟรีขนาบด้วยมาไตเดอริกทางขวาทางซ้ายก็เป็น ลิซันโด the Butcher มาติเนสนะครับนะ วิงแบ็กสองข้างก็คาดว่าข้างซ้ายน่าจะเป็น มาลาเซียข้างขวาก็เป็นมัสราวี มิดฟิลด์ตัวรับใช้ติดต่อกันต่อเนื่องมานะฮะมาตลอดเลยก็คือ มานูเอลอูกาเต้กับคอบบี้เมนูถามว่าควรจะเปลี่ยนไหมมันไม่มีใครให้เปลี่ยนเพราะว่าถ้าเปลี่ยนก็จะต้องเป็นกาเซมิโร่หรือคริสเตียนเอริกเซน เพราะฉะนั้นต้องใช้ไปก่อนนะครับส่วนตัวรุกนะก็คงเป็นอามัดดิยาโลกลับลงมาแทนอเลฮันโดกานาโชแล้วก็มีบรูโน่แฟร์นันด์ส่วนกองหน้าตัวเป้าผมว่าน่าจะเปลี่ยน เพราะว่ารัสมุสฮอยลุนเล่นไม่ดีมา สองสาม นัดแล้ว ก็อาจจะให้อาจารย์ดูเนี่ยนะครับโจชัวเซอร์ซี่ลงเล่นเป็นตัวจริงบ้างแต่บอกไว้ก่อนนะอาจารย์ดูเวลาแกลงตัวจริง แกแกจะกระชากเสียงสบถจากผู้ชมทางบ้านที่จัดอยู่ในประเภทเด็กผีนะครับแต่เวลาแกลงเล่นเป็นตัวสำรอง มันจะดูดีกว่าเฮ้ยอย่างเกมที่แล้วแม่งมีพลิกบอลลอดดากคู่แข่งอะไรแบบเนี้ย นะครับ นี่คือคร่าวๆของแมนยูนะสองเกมล่าสุดเนี่ยแมนยู เล่นเกมรับนะครับ ไปเยือนแอนฟิลด์ไปเยือนเอมิเรตสเตเดียมตั้งเกมรับ นะครับเล่นรัดกุม หาจังหวะตอบโต้แบบฉาบฉวยสวนกลับฉับพลันทำได้ดี เวลาเล่นเกมรับทำได้ดีเพราะว่ามันเหมาะกับเซนเตอร์แบ็กสามคนมี แบ็กมีวิงแบ็กอีกสองข้างถอยลงมาเป็นฟูลแบ็กก็เป็นห้าหลังห้า กลางก็มีมิดฟิลด์ตัวรับมิดฟิลด์ตัวรุกช่วยกันรับเป็นกลางสี่ทิ้งหน้าไว้ตัวเดียวแต่ เวลาเล่นเกมรุกมันจะอีกแบบหนึ่ง แมนยูเจอซ้ำตันนะครับเขาครองบอลดีนะเขาต่อบอลทำชิ่งกันเขาเล่นบอลสวยนะซ้ำตันเนี่ย แต่ก็คาดว่าแมนยูน่าจะครองบอลได้เยอะกว่าเล่นในบ้าน ทีนี้จำเป็นต้องครองบอลบุกใส่ เราจะเห็นว่าแมนยูเนี่ยมีปัญหาในการเข้าทำนะรูปแบบการเข้าทำเวลาครองบอลบุกเนี่ย มันไม่ค่อยหลากหลายมันไม่ค่อยมีไอเดียมันออกไปในแนวทื่อๆนะครับ ไม่ค่อยมีความพลิกแพลงอะไรมากมายนัก และประสิทธิภาพในจังหวะจบ ประสิทธิภาพในการทะลวงตะข่ายเนี่ย มันต่ำ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะอีกแบบหนึ่งทีนี้เราจะเห็น ความสามารถเห็นกึ๋นของรูเบนอโมริมแล้วล่ะว่าอ่ะในสถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไปจาก จากการเล่นที่แบบเฉพาะกิจต้องเล่นเกมรับเน้นผล มาเจอกับคู่แข่งที่คุณต้องชนะให้ได้เพียงสถานเดียวคุณจะทำอย่างไร นะครับ เซาแธมป์ตันนะโอเคก็ดูจากคะแนนดูจากรูปแบบการเล่นน่ะนะครับเขาจะเน้นการครองบอลก็จะพูดตรงๆว่าสวยแต่รูปจูบไม่ค่อยหอม ก็จะมีผู้เล่นมีดาวเด่นอย่างอ่าไทเลอร์ดิบลิง อย่าลืมนะเซาแธมป์ตันตอนเจอพวกพรี่เนี่ย สร้างปัญหาให้นะฮะเกือบเกือบยันเสมอได้ ยิงลิเวอร์พูลได้สองประตูเพราะฉะนั้น เป็นทีมบ๊วยนะฮะอันดับบ๊วยก็จริงแต่ มันจะมีแบบมันจะมีแบบ นานๆมีแบบบางช่วงเจอทีมใหญ่กูจะแบบกูจะเป็นหมูสู้มีดขึ้นมาซะอย่างนั้นอะไรแบบเนี้ย ว่าแล้วผมมองว่า ไม่หมูฮะไม่ง่ายไม่ใช่ไม่หมูไม่ง่าย แล้วคืนนี้เตะตีสามอีกไอ้สัตว์ ไม่ง่าย อึดอัดกันแน่ เฉพาะอย่างยิ่งถ้าประตูแรกมาช้า ยิ่งประตูแรกมาช้าเท่าไหร่ยิ่งอึดอัดมากขึ้นเท่านั้นแล้วแมนยูถ้าโดนนำก่อนและแมนยูไม่รู้เป็นแมวน้ำอะไร ชอบเสียประตูนำนะฮะชอบถูกคู่แข่งนำและเสียประตูเร็วนะครับเสียประตูในในช่วงเวลาที่ไม่น่าเสียไม่ว่าจะเป็นห้านาทีแรก ห้านาทีหลังของครึ่งแรกหรือครึ่งหลัง มักจะโดนประจำ แต่ถ้า มุ่งมั่นทุ่มเทตั้งใจเล่นเหมือนสองเกมที่ผ่านมานะครับแล้วลงไปเนี่ยบุกขย่มคู่แข่งเลย ตั้งมั่นเลยเฮ้ยวันนี้จะต้องชนะให้ได้เน้น ทุกคนช่วยกันเล่นช่วยกันไล่ช่วยกันบุก นะช่วยกันบุกช่วยกันรับ มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถามว่าคือผมต้องวิเคราะห์ผมว่าพูดว่าถ้าไม่ได้ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้มันไม่ใช่การวิเคราะห์นี่ออกไหมฮะ บางคนวิเคราะห์บอกถ้าแมนยูไม่เสียประตูแรกถ้าแมนยูไม่เสียประตูแรกเหี้ยอะไรพ่อตายสัตว์ไม่ใช่มึงต้องบอกเลยจะเสียประตูแรกไม่เสียประตูแรก นะครับ คือถ้าวิเคราะห์ มันใช้คำว่าถ้าไม่ได้ ผมก็ เลยต้องพูดนะว่าเกมเนี้ย มันจะอีกแบบมันจะอีกอารมณ์และความรู้สึกกับสองเกมที่ผ่านมา เด็กผีสองเกมที่ผ่านมาจะอึดอัดในการเล่นเกมรับมาค่ำคืนวันนี้กลางดึกคืนนี้จะอึดอัดในการเล่นเกมรุก ประตูเร็วอ่ะประตูแรก อาจจะมาไม่เร็วสักเท่าไหร่เพราะว่ารูปแบบการ เข้าทำเนี่ยมันยังไม่ค่อยดุดันมากแต่ก็ยังเชื่อว่าแหมมึงคาบ้านมาสามนัดแล้วอะ มึงจะใจคอมึงจะคาบ้านสี่นัดเลยเหรออ่ะ ผมอนุญาตไม่ฟันธงนะเอาแค่นี้แล้วกันคงไม่ถึงขนาดคาบ้านสี่เกมติดต่อกันหรอกนะครับ